สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาตามกันต่องวดเลยเด้อครับพี่น้องครับผมครับก่อนอื่นเก่ามาเชียร์ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้อง FC ครับผมที่ได้โชคได้ลาภกับเก่ามาเชียร์ครับผมโดยเฉพาะเลขเด่นของพี่ประกายกับพี่ต้อยครับพี่น้องเนาะครับผมเลขเพิ่นก็เข้าที่78ครับผมตรงๆครับ เอาในคลิปนี้ครับผมงวดวันที่16กันยายนครับพี่น้องครับแนวทางเลขวิ่งของพี่ประกายครับผมหรือว่าเลขเด่นหลักสิบบนของพี่ประกายครับ กลับมาเชียร์กับมานำเสนอครับผมตามต่อให้พี่น้อง FC แบบต่องวดเลยเด้อครับผมกับพี่ประกายครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และกับอูน้ำชัยในเด้อครับ ไปรับชมรับฟังเลขหลักสิบบนพี่ประกายกันเลยครับ
ฮัลโหล
พี่ประกายครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะเกามาเชียร์
ครับผม
เอาเป็นจังได
โอ้สุดยอดเลยครับผม
<laughs> รวยบ่โอ้ยว่าหลายเก็บข้อ
<laughs>
<laughs> ตะจอบ่เขาเขาแตะเลขวิ่ง
ได้เยอะครับผม เขาแต่เลขวิ่งเลขเด่นครับผม
เออคันผู้ใดวิ่งได้อยู่ค่ะ
ครับ ครับ
FC เพิ่นค่ะผู้เพิ่นวิ่งก็ดีใจนำเพิ่นอยู่
ครับ ครับมี
เออ
พ่อ FC แม่ FC เพิ่นก็ให้ค่าน้ำชากาแฟพี่ประกายเด้อครับผม
แม่นอยู่อันนั้นลานก็สิไปเข้าเอาอันเลขวิ่งก็ขอบคุณทั้งช่องขอบคุณมันพ่อพ่อแม่แม่
ครับผม <laughs> ครับ
FC เนาะเพิ่นโอนอันเงินมาเลี้ยงกาชากาแฟล่ะเงินเข้ามาอยู่ขอบคุณหลายๆเด้อพอท่านได้ออกจากโรงพยาบาลอยู่ประมาณวันที่6กันยายนยากไหมเพราะว่าอันวันเสาร์อาทิตย์บ่ได้ลงกายภาพก็เลยมาอัดคลิปเอาให้เพิ่นไปพิจารณาเบิ่งแม่นอยู่ห้องพิเศษละจะได้กลับวันที่6นี่ล่ะ
ครับผม ครับ อืมครับ ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ครับ ครับ
แต่ว่าคันเสาร์อาทิตย์เราบ่ได้ลงไปกายภาพนะเพราะว่าเขาปิด
ครับผม
มีเวลาเลยมาเฮ็ดเลขแล้วนี่นอน <laughs> เอาคนไข้
<laughs> ครับ
ดูดเสมหะป้อนเข้าไปแล้ว
ครับช่วง
ปิดอาหารแล้วว่างเลยมาเฮ็ดเลขกันเด้
ครับช่วงมีเวลาพอดีเนาะครับผม
แม่นก็เลยว่างก็เลยเอาอัดลงไปเลยกะเลขวิ่งเฮามันก็ยังเดินดีอยู่
เสาร์อาทิตย์ ครับผม
มีแต่ว่าเลขกันสูตรเด่นหลังเฮานั่นมันส้นเลขเฮา6กับ7บ่คิดว่ามันสิมานำกันไหม6 7 8 9นั่นมันส้น6กับ7ผิดเลยบ่เอาสูตรที่มาจับไปเลือกเอาอีกสูตรนึงซึ่งบ่หลุดจักแกมันหลุดบัดนี้หลุดลงล่างพุ่นเนาะโอ
ครั้บผม
ยมันสะดอก
9ยังไงเนาะพี่ประกายเนาะ91
อัน แม่น9012นั่นแหม
90ครับผม
90123นั่นเออแต่เลขมาแค่คือมากัน3กับ9เนาะว่าส้นกำลังวันกำลังวันว่า4ไปหลักร้อย9ก็กระโดดลงล่างบัดนี้เอ้าว่าซั่นดอก
ครับ โอ้แมนแมนครับผม
แม่นเข้า4หลักร้อย
ครับ
แต่ว่าหลักร้อยบ่ทันเฮ็ดเด้อสิจับไอ้สุดเต็มให้2ตัวบนคิดว่าน่าจะติด1คู่นะ
ครับ
ไอ้ FC เพิ่นไปพิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่าคาดว่า สูตรเด่นหลักสิบหน่วยบนบ่ส้นกับพี่ไหมงวดนี้น่าจะมาหนึ่งตัวไหม
ครับผม
งวดว่ามันส้นกันมันก็เลยเป็นเลขที่แบบจับยากเนาะเขาต้องไปเอาอีกสูตรหนึ่งมาจับใส่10หน่วยนะ
อืม ครับ
ก็เลยสูตรนี่ซึ่งบ่หลุดที่จะหลุดลงล่างมานี่ แต่ว่าสูตรเด่นหลักมันหลุดลงล่างแล้วมันบ่หลุดอีกได้งวดว่ามันจะเป็น6 7 8 9 มันก็ส้น6กับ7พี่มันนี่เลขมันออกน้ำกันไหม
ครับ ครับผม
บัดนี้งวดนี้เลขบ่ส้นที่จับง่ายนี่กันเลขพี่บ่กระโดดอันเด้อว่า ไอ้สูตร10หน่วยเพิ่นบ่กระโดดอยู่แล้วค่ะมันหลุดลงล่างแล้วมันสิบ่หลุดง่ายปีนึงน่ะ
ครับ
บัดนี้มันบ่คือกันบัดนี้เลขมันก็สิจับคู่กันง่ายค่ะ แต่เลขวิ่งเฮายังเดินดีอยู่ก็น่าจะเข้าวินคู่ใดคู่หนึงนะ
โอ้สำบายเลยครับผมครับ แม่นอยู่ครับผมบาดนี้
เอาขอบคุณพ่อๆแม่ๆขอบคุณทั้งสองหลายๆเด้อให้เฮงๆรวยๆปังๆเด้อเอาไปพิจารณาเบิ่ง
<laughs> ครับผม
FC ก็ได้เนาะ
ครับให้ได้โชคได้ลาภนำกันอีกครับผมครับ
นั่นล่ะให้เฮงๆรวยๆให้เพิ่นได้ร้อยเท่าพันเท่าเนาะผู้ที่เพิ่นเอาไปวิ่งเอาไปจับใส่เลขวิ่งอาจารย์ผู้เพิ่นแม่นๆก็เอาไปจับใส่เบิ่งเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
อ้าวบาดนี้มาเข้าแนวทางเว้าหลายเก็บก็เลขบ่จับคู่บ่ถูก FC สิว่า
<laughs> ครับ เสียงของพี่ประกายครับผม
วิ่งบน วิ่งบน2กับ3
วิ่งบน2กับ3ครับ ครับผม
อันเน้น3เด้อ
เน้น3ครับ
ป่านนี้ ไอ้หน่วยบนเด่นหลักมันสิ10หน่วยล่ะแต่ว่าสิวางเป็นหลักหน่วย
ครับผม
วางเลขพี่เป็นหลัก10หน่วยบนนี่5ตัวเด้อ5 6เอ้ย4ตัว5 6 7 8
5 6 7 8ครับผม
งวดว่าหันเพิ่นสิเป็น6 7 8 9นี่เลขเพิ่นออกน้ำกันงวดว่าหันนี่
อืมครับผม
สูตรที่เฮาเอามาใส่ว่าหันนี่พักไว้แต่ว่ามันมาส้นเลขพี่งวดนี้
ครับ
บาทนี้อันเน้น7กับ8ขีดไว้7กับ8
เน้น7กับ8ครับผม
ถ้าจับ2ตัวบนมันจะได้1 2 3 4 8คู่แต่ว่าพี่สิบ่จับเปิดเด้อพี่มัก7กับ8 เอาจับคู่2
ครับผม
7 2 8
2 7 2 8
3 7 3 8
3 7 3 8ครับผม
ขีดเส้นใต้เส้น37กับ38นี่ละ
3 7 3 8ครับผม
2มันติดดับ10หน่วยบนพี่แหม
ครับผม
แต่ว่าก็ซื้อเบาๆลงนั่นละ <laughs> บ่แม่นว่าตัดทิ่มเนาะของสลากมันบ่มีเลขดับแหม
แม่นอยู่ครับผม ครับ
เพราะว่ามันส้นเด่นเฮาก็ต้องเลือกเด่นเพิ่นบ่ได้ดับนำเฮาเด้แต่เพิ่นเอาไปตัดออกมันจะพลาดโอกาสนะ
ครับ ครับผม
ซื้อแต่ว่าก็เบากว่าเลข3จังซี่นะ
ครับ
เพราะว่าอันสูตรของเพียงว่านี่มันดับอมตะกับ10หน่วยมัน2ดับเลยแหมโอ้ยมันสะดอก
อืมครับ
แต่ว่าก็ตัดทิ่มบ่ได้แล้วมันส้นเด่นเลขวิ่งเฮาบ่ทันหลุดแหม
แม่นอยู่ครับผม
นั่นล่ะ ก็เลยเดี๋ยวเลขหลักร้อยนั่นงวดว่าหันที่ส้น2กับ4บ่ทันได้เอาเฮ็ดเทียบส้นอยู่ยังอยู่สูตรหนึ่งได้มาแล้ว3สูตรเทียบส้น4สูตรมันจะส้นที่ 2กับ4งวดว่าหันเข้า 4เดี๋ยวอันใกล้ๆโค้งสุดท้ายเนาะบ่ยากค่ะเดี๋ยวเมื่อ
ครับผม โอ้ ว่าหันกัน ครับ เต็มเต็มครับผม ครับผม
จังมาจับ3ตัวเนาะ
ครับจับสามตัวครับแม่นอยู่ครับผมหลักร้อย ตอนนี้
หลักร้อยหลักร้อยบ่ทันลง
กำลังวันนี่ได้มาไปครับผม
กำลังวันได้อยู่โทรไปถามพอบ่ได้เอามานำได้405กำลังวันไหม
ครับผม 405ครับผมกำลังวัน
แม่นกำลังวัน แต่ว่าคาดว่ามันสิไปเข้าไสมันก็บ่ส้นเลขกัน10หน่วยเฮาหรือมันสิไปเข้าล่างซะเด้ หรือสิไปเข้าหลักร้อยอีกซะเด้กำลังวันนะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวจะเบิ่งหลักร้อยหลักร้อยยังอยู่สูตรเดียวพี่เทียบส้น4สูตรงวดว่าหันนี่เข้าเบิดทุกสูตร
ครับ
มันจะส้นที่2กับ4งวดว่าหันนี่
ชัดเจนแล้วเนาะครับผม
แต่ว่างวดนี้มีส้นอยู่แต่ว่าเหลือแค่สูตรเดียวเองเหลืออีกสูตรนึง
ครับ
เดี๋ยวจะมาจับ3ตัวให้ FC ก็จะว่าเด้อว่าหลายโค้งหลายหยังไอ้จะว่ากันนะเพราะว่าเฮาเวลาหน่อยนะเฮาจับ2ตัวบนก้อนนะเฮาก็อยากจับ3ตัวนำเนาะค่ะมันเข่าเนาะ
แม่นครับผมให้พี่ประกายวิเคราะห์คักๆกันนะครับผมคำนวณอีกก่อนครับผม ครับจะมาจับสามตัวให้ครับ
แม่น แม่นจะจับ3ตัวก็จะว่าหลายโค้งหลายหยังนะพูดนึงก็ที่จริงก็บ่อยากลงหลายโค้งดอกค่ะถ้ามีเวลาก็ลงม้วนเดียวจบโลดนะ
ครับ
นั่นล่ะแต่ว่าก็อยากให้ถึกเนาะมาค่ามันผูกถึกเนาะ
ครับผมเอารอครับพี่น้องเนาะ เลขสามตัวครับ
แม่น แม่นรอแต่ว่าอันคัน FC เพิ่นมัก5กับ6จังซี่ก็เอามาจับใส่ได้มันสิอยู่ในนี่ล่ะ2ตัวบน1คู่คาดว่าบ่น่าจะพลิกล็อกนะ เพราะว่าอันสูตรเด่นหลักที่มันเข้างวดเบิดมันส้น2กับ3เบิดเลยงวดนี้
ครับผม
มีสูตรเด่นหลัก10หน่วยบนนี่เดินดีที่สุดเป็นของอาจารย์นี่เพิ่นสอนสูตรเพิ่นบ่หวงสูตรดอกนี่เพิ่นแจกสูตรเลยนี่บ่แม่นสูตรของเฮาดอกสูตรอาจารย์เพิ่นแบ่งปันนะ
ครับ ตัวใดครับผม
เพราะว่าแบบบ่ต้องรอเพิ่นสินะเพิ่นบ่ได้หวงสูตรเลยเด้นี่ไปจะไปใส่ก็ไปใส่เจ้ามี
ครับ
แบบว่าตัวเด่นมาตัดเฮาก็ตัดเอาเนาะเฮาบ่ได้ไปแบบว่าไปดึงคนเข้ากลุ่มอีหยังสินะเฮาบ่ได้เฮ็ดเนาะ
ครับผม
คือเฮาแบ่งปัน FC ก็แบ่งปันทั้งช่องสินะเฮาบ่ได้มีว่าโอ้ยเลขเจ้าเขาแบบไปดึงกลุ่มเสียเงินอีหยังสิ ขนาดเจ้าของอยู่ในกลุ่มเนาะไปเห็นเลขวิ่งพี่ประกายพี่ต้อยตกใจเนาะ
อืมครับ <laughs>
โอ้ยเลขเจ้าของ
เอา <laughs>
แพ้เบอร์ตามเฟซบุ๊กแม้ตั้งแต่เลขออกเลขพี่ประกายเลขพี่ต้อยเป็นว่า
ครับ อืมครับผม
อ้าวว่าสันดอกเห็นเบิดเลขกัน
เป็นเลขแต่ของ
ใส่ซื้อตะวาก็เจ้าก็เป็นซื้อเพิ่นจัดเป็นเพชรเป็นเพื่อนงามดีอยู่หมดแล้วตะวาก็อ้าวตกใจเนาะเป็นซื้อเจ้าของ
ครับ
เลขจับคู่งวดว่างันนะทุกรอบละเลขออกก็เจ้าจะไปเฮ็ดละก็อย่างที่จะไปดึงคนเขากลุ่มเสียเงินอย่างสินะที่จริงแนวทางเฮาให้ฟรีอยู่แล้วเนาะ
ก็ แม่นอยู่ครับผม
เฮาบ่ได้แบบว่ามาตั้งไล่กลุ่มไล่หยังดอกแบ่งปันกันไปกันสูตรมันเดินก็โอเคนะแบบว่า
ครับ
FC เพิ่นก็จะได้มีเงิน อันใส่เนาะ
ครับ
ลางคนกับผู้เพิ่นบ่เคยถือเพิ่นก็สิได้ถือจังซี่นะ
นี่แหละครับผมก็คือแนวทางพี่ประกายครับผมที่ตั้งใจไว้ก็คือเป็นสะพานบุญครับพี่น้องเนาะครับผม แบ่งปัน
จังว่านั่นล่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าโอ้ยเลขเจ้าเข้าเล่นตัวเล่นหนังเพิ่นซั่นบ่ได้ว่าเด้อบ่อันบ่ได้มีว่าไปเข้าไล่กลุ่มไล่หยังเนาะเฮาให้
ครับ
ลาวก็ให้ไทยก็ให้ยามเข้ามันก็เข้ายามหลุดมันก็หลุดจังซี่นะมีเข้ามีหลุดเนาะ
ครับผม
เลขก็ได้ สูตรคำนวณเออ
ครับ
เอาเว้าหลายมาสมควรแล้วสิว่าโอ้ยเออ
เอาครับ ครับผม ครับ
FC ก็ได้เพิ่นสิรำคาญเอา
พี่ประกายจะได้ ทำงานครับผม ครับ ครับกะสิรบกวนพี่ประกายซ้ำนี้เด้อครับผม ครับขอบพระคุณพี่ประกายครับผม
จ้า เอา
ครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ เลข วิ่งหรือว่าเลขเด่นหลักสิบพี่ประกายมาแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ครับงวดนี้ก็คือ2กับ3ครับผม เน้นที่3ครับ ส่วนเลขตัวประกบนี่เด้อครับผมครับ เลขของพี่ประกายถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะเลข2กับ3นี่ งวดว่างหันได้6กับ7ครับผม เข้าที่7ครับผมงวดนี้2กับ3เน้น3เด้อครับพี่น้อง ครับ สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเลขตัวประกบเนี่ยแหละครับผมครับ เลขตัวประกบงวดนี้เพิ่นให้เป็นหลักหน่วยเด้อครับผม5 6 7 8ครับผม เน้นไปที่7กับ8ครับจับคู่กับ จับหลัก7กับหลัก8ใส่กับ2กับ3เนี่ยแหละครับผมก็ได้2 7 2 8 3 7 3 8เน้นที่3 7 3 8ได้อครับผมเพราะว่า เลข2กับไป ติดเลขบนหาลงทุนของพี่ประกายที่น้ำเชี่ยได้ลงไปครับพี่น้องเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ จัดเลยครับพี่น้องเนาะเลขเพิ่นบ่หลายหางครับผม2 7 2 8 3 7 3 8ครับผม แล้วก็ เลขกำลังวันครับพี่น้องเนาะเลขกำลังวัน405ครับผม405ครับงวดบางหัน เลขกำลังวันเพิ่นกับ ไปลักลอยเด้อครับพี่น้องเขาที่4ครับพี่น้องเนาะชนกับเลขสูตรลักลอยเพิ่นพอดีครับผมเอางวดนี้มา พิจารณาไปน้ำกันครับผมคลิปหน้าก็จะเป็นเลขลักลอยกับเลข3ตัวเด้อครับพี่น้องรอพี่ประกายทำก่อนเด้อครับผมเพราะว่าเพิ่นก็ ยังดูแลคนป่วยอยู่โรงพยาบาลอยู่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นท่านในเมียบ้านครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็เอามาแชร์ก็ ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเล่นเงินไปน้ำกันครับพี่น้องงวดวันที่16กันยายน66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ